One, two, three, come on!
มันไม่มีสโคปแล้วเธอ
สวยเพื่อนสวย
สีชมพูชื่อว่า
สวัสดีค่ะพบกับอีดำนา Channel อีกแล้วนะคะกับ
จินตนา
เขาไปตีเขาไอ้เต๋อ
วันนี้อากาศมืดอึมครึมเหมือนฝนจะตก เอ๊ะแต่ได้ข่าวว่าฝนตกหลายที่อยู่นะคะ
จาก จากกั้ว จากกั้ว
ต้องการหนูดำไปเป่าตะไคร้หรือเปล่าพี่จ๋า
จากัวครับจากัว เสือจากัว
ล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะคะว่ายังไงคะตะกั่วป่าคะว่ายังไงขอชกเล่นๆหน่อยนะคะ
เสือ
ไปค่ะไปค่ะเครื่องออกแล้วนะคะ
กลัว
สายการบินสายการบินไหนคะเนี่ย ไปนะคะโดดลงไปนะคะเพื่อนคะลงตรงนี้ลงตรงนี้ว่ายังไงมีตัวหรือเปล่าคะ
หนุ่มปลาเหี้ยว
ฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีคนนะคะเชิญลงตามสบายค่ะ รีบฟาร์มนะคะรีบฟาร์มนะคะเพื่อนๆรีบเก็บของนะคะเดี๋ยวจะมีตีเสือกมายิงนะคะขอบอก
ทอดเธอ
เสียงอย่างว่าเจ็ดแม่
ฟาร์มไปค่ะฟาร์มไปค่ะ
I got supplies. I got supplies.
เฮ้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 มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง ไปค่ะไปค่ะวิ่งต่อนะคะฟาร์มเสร็จรีบออกไปเลย
เนี่ย
อืม
นะคะ
แก๊สแก๊สอยู่
ว่ายังไงว่ายังไงเพื่อนๆไปแล้วค่ะเบอร์สี่เบอร์สามนำหน้าไปก่อนแล้วนะคะอาริยาวังสุขีนะคะว่ายังไงเพื่อนจ๋า
นี่ก็จะกลับบ้าน ใช่ กูจะได้เล่นเกมก่อน
อ่าลืมบอกนะคะวันนี้มากับสุธิดาเขียวค่ะอาริยาวังสุขีแล้วก็ อ่าผู้ชายของเพื่อนนะคะเรียกว่าผู้ชายของเพื่อนละกันเนาะ
ใช่
ยังไงยังไงดำว่ายังไงอ้าวเบอร์สี่โดนไปแล้วนะคะเบอร์สี่น็อกนะคะ
อีหยัง
น็อกหนึ่งน็อกเก่งนะคะ ว่ายังไงรออีดำแป๊บหนึ่งนะคะพี่คะ
ไม่มีสโคปแล้วเธอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะนี่แน่ยิงไปเลยค่ะบางอาจมายิงเพื่อนของอีดำได้ยังไง
สวยเพื่อนสวย
เป็นยังไงคะ
ไม่มีคน แล้วมันมีตัวหนึ่งอยู่ตายตรงนี้ไม่ไหน
ตายไปเลยค่ะ ตกนรก
เออ
มาเป็นเพื่อนกับอีดำอีดำมาจากนรก
มาตัว เนี่ยผมยิงตัวนี้ตัวหนึ่ง
ว่ายังไงคะว่ายังไงคะเพื่อนคะ
ไม่รู้หายไปไหน
เอาไงต่อดีมีอีกตัวเปล่า
ได้คิวเดียวโอ้โดนลัดว่าแล้ว
ไปค่ะเพื่อนชุบกันได้แล้วนะคะ
ไม่ว่าไปไหน
เอ๊ะขวามือนะคะระวังนะคะขวามือมีตัวนะคะ
มีคนมานะมีคนมา
ยัง
แน่ อยู่ตรงนี้นี่เอง ว่ายังไง
ตรงเขา
ดอกทองออกมาให้กูยิงซะหน่อยดี แหม มาแอบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่องค่ะสายย่องว่ายังไงสายย่อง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 ยิงได้หรือยังเอาไปเลยค่ะนี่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 เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะน็อกไปเลยค่ะอาริยาว่าไงอาริยายิงให้หน่อยเพื่อน
อุ้ยชาร์จเหรอ ตัวไกลมี
เอ อ จัดไปค่ะจัดไปอาริยา อ่าฮะอ่าฮะวิ่งต่อแล้วนะคะหนูดำไม่รอแล้วนะคะเฮ้ยสุธิดาว่ายังไงทำไมสุธิยาไปคนเดียว
คุณจ๋า
Oh my god Oh my god มีตัวอยู่กับสุธิดา เฮ้ยว่ายังไงสุธิดาโอ้โหสุธิดาฆ่าได้อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมน่าทึ่งมากเลยสุธิดาจัดไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อย่าว่านางบอดนะคะนางมือขึ้นแล้วนะคะหลังๆมานี้อ่ะ
ไหนวะ ไหนวะยิงอะ
ขอบอก
เข้าวงก่อนนะเข้าวง
ยังไงยังไง ข้างหน้ามีตีหนึ่งนะคะ ชวาบชวาบขอส่องหน่อยอ่ะยิงไปละกันหน่อยเดียวก็เอาโดนไม่โดนโดนไม่โดนว่ายังไงหนูดำเฮ้ยมันหลบไปแล้วว่า
Marked a location.
มันกลัวอีดำมอ
ยิงเนี้ยกับรถมาเนี่ย
ว่ายังไงไปแล้วแน่ๆเลย อ่าฮะอ่าฮะ ไปต่อค่ะไปต่อค่ะเพื่อนค่ะวิ่งต่อค่ะ เดี๋ยวจะเข้าวงไม่ทันนะคะคนบาปวงครอบตายนะจ๊ะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะ
รถรถรถ
เฮ้ยเพื่อนขึ้นรถเปล่า อาริยาอาริยามาเอารถเร็วเลยขอเก็บของก่อน
รอเราไปสองข้างหน้ามีตัว
เออแป๊บหนึ่งนะมึงรอกูก่อนนะไปค่ะเพื่อนค่ะไปค่ะไปค่ะ อาริยาเจ้าเดิมเจ้าเก่าค่ะขับรถพาเพื่อนไปตายต้องไว้ใจอา
เข้าเลยเด้อ เองแล่นเอา
เราออกขวาได้นะเบอร์สอง
ริยาเท่านั้นนะคะไปเลยกับเพื่อนค่ะวันนี้มีความมั่นใจเพียงใดว่ากันไป
ออกซ้ายระวังระเบิดนะ
ว่าไงว่าไงจะชนอะไรไหมเนี่ยแน่
ไม่มีรถมาโอ้โดนสาม
โอ้โหชนจนได้นะคะอาริยาจัดไปอีกหนึ่งดอกนะคะชนต้นไม้แต่ยังไม่ตายนะคะรอบนี้ยังไงยังไงไปต่อนะคะยังไม่
ตกใจ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังยังยังไปค่ะไปค่ะว่ายังไง
เข้าขวาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ว่ายังไงไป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 ค่ะไปค่ะเอาเอา my god ไม่จริง ชนหมดทุกอย่างนะคะอาริยาชนทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะอาริยาชนเก่งมาก วิ่งต่อค่ะเพื่อนวิ่งต่อ ไปนะคะหนูดำวิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆนักวิ่งมาราธอนนะคะมานะคะตามมานะคะข้างหน้ากำลังชะแวบชะแวบบวกกันอยู่นะคะ ว่ายังไง เฮ้ย ข้างหน้าค่ะข้างหน้าค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไปเลยค่ะยิงไปเลยค่ะยิงสาดมั่วไปเลยค่ะนี่เป็นยังไงคะ เป็นไงคะไม่โดนค่ะไม่โดนไม่โดนสักเม็ดค่ะ ว่ายังไง ไปต่อค่ะ อยู่ข้างหน้านะคะนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆอยู่ไหนแล้ว เอ๊ะเหมือนจะมีตัวนอนอยู่ไปไหนแล้วว่า เฮ้ยออกมาสิ ตรงไหนนะหนูดำเห็นเมื่อกี้แวบๆหาที่เล่นก่อนนะคะหาที่เล่นก่อนอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูดำจะแอบไปย่องสับกระบาลมันให้ดูฮ่าฮ่า ยังไงยังไง นอนดูเชิบเชิบเชิบชวบชวบ ข้างหน้านะคะเอ๊ะมึงนอนเห็ดหยังอยู่นี่บักคำน้อยเบิ้งเบิ้งขอสับหัวเบิ้งเนี่ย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  ตายไปเลยค่ะ โดนหนูดำยิงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกแล้วหนึ่งค่ะว่ายังไง ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ว่ายังไง ไม่เจอตัวนะคะเจอแต่โมกนะคะ อ่ะฮะยิงมาจากไหนอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god จะกลัวจะกลัวโดนสไนยิงอ่ะ เฮ้ย ตรงไหนนะ ไม่เจอ
เข้าหัวเลย <coughs>
เพื่อนโดนหัวไปเต็มๆนะคะเมื่อกี้
อยู่ได้ยัง
ว่ายังไงว่ายังไงอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้นี่เองเดี๋ยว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  เดี๋ยวเจ้าหนูดำสับหน่อยหนึ่งสอยไปอ่ะค่อยๆสอยค่อยๆสอยโอ้โอ้ ไม่จริงอ่ะว้ายโดนโดนมาจนได้อ่ะมันยิงมาจากตรงไหนอ่ะ
ตัว เอ็มสองสี่แม่นนะ
ไม่จริงอ่ะมาช่วยหนูดำดีเพื่อนๆ help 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 อาริยา
มันอยู่ไกลด้วย
อาริยาช่วยด้วย help me
เลยมันวิ่งมันวิ่ง
help help help
มันวิ่งเข้าห้องน้ำ
ช่วยฉันด้วยนะคะเพื่อนค่ะ
สโมก
ฉันโดนยิงหัวแตกเลยค่ะ
เพิ่งไปกี่ตัว
เอ๊ะตัวนี้มันยิงแม่นจังเลยเพื่อนมันอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอเลยอะเพื่อน ไปค่ะรีบปั๊มเลือดปั๊มน้ำนะคะรีบปั๊มทุกอย่างนะคะมีอะไรปั๊มให้หมดนะคะปั๊มส้วมก็ได้นะคะไปเลยค่ะเพื่อนค่ะ ว้ายยังไงต่อเอายังไงต่อดี ไม่เจอตัวนะคะไม่รู้ยิงมาจากตรงไหน
มันต้องเข้าวงเฮ้ยเราต้องเข้าวง
เอ๊ะหนูดำทำยังไงดีนะ ว่าไงว่าไง เฮ้ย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 มันเคาะมาแล้วอะ เฮ้ยเนี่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 ยวิ่งเหรอมึงวิ่งเหรอมึงวิ่งเหรอมึงวิ่งเหรออุ้ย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 ขวามือยิงมาไว้หลบก่อนค่ะขวามือมาไว้ขอวิ่งนะคะขอเพ่นนะคะหนูดำไม่ไหวแล้วนะคะพี่หนูดำขอวิ่งก่อนขอเพ่นก่อน
ตัวหลังเห็นตัวหลังหลังเห็น เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหนนะขวามือเข้าอ่ะ เฮ้ยว่ายังไงว่ายังไงเพื่อน
จะแตกจะแตก จะแตก
หุยหุยหุย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ god ยิงฉันจนได้อ่ะเฮ้ยใครจะช่วยฉันล่ะทีนี้ว้าย
ขวามือมีนะ
อีผีมาแม่มึงนอนอย่างอยู่นั่นมาแม่อีอีสุธิดาอีสุธิดามาเร็ว
ตัวขอนไม้แต่ยัง
สุธิดามาเร็วค่ะเพื่อนค่ะมาเร็วเร็ว
ยัง
ว่ายังไงคะสุธิดามาฉุบฉันได้สักทีนะคะแหมหล่อนแอบไปนอนอยู่พงหญ้าหล่อนไปทำอะไรตรงนั้นฉันรู้ว่าหล่อนแอบนะคะ
โอ้โห
อืม นึกว่ามีแต่ฉันนะคะหลบเอาตัวรอดหล่อนก็เอาตัวรอดเก่งนะคะสุธิดาเนี่ย
ข้างหน้ามาตัวหนึ่งนะ
อ๋ออาริยาอาริยาว่ายังไงรอแป๊บหนึ่งนะอาริยา เดี๋ยวหนูดำเติมเลือดก่อนเดี๋ยวไปชุบนะคะอาริยาใจเย็นแป๊บแป๊บแป๊บนะคะ
บนเขาตัวหนึ่งบนเขาตัวหนึ่ง บนเขาน็อกบนเขาน็อก
อ่ะฮะว่ายังไงจะกลัวจัดไป
มีอะไรที่มันเล็กเล็ก
เออเออเอาสโมกไปกินเอาสโมกไปกิน
เคลียร์ตัวนี้
เนี่ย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 เดี๋ยวชุบอาริยาก่อนนะคะทุกคน
เอาหมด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 ขวามือหมด
อ่ายิงกดให้หน่อยนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยว
เหลือแต่ข้างหน้า
ขวามือ
ชุบเพื่อนก่อน
เสาไฟฟ้า
เหลือไหนเหลือไหน
ว่ายังไงว่า
เหลือไหน
ตัวตัวไอเสาไฟฟ้ามัน
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย
มันอ้อมซ้ายนะ
ใครมันมาอีอาริยาหนีเร็ว มันมาแล้วอุ้ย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 ไม่จริงอ่ะโดนอีกแล้วกู โอ้ยบาปอะไรฉันเนี่ย เนี่ยมันอ้อมมาเนี่ยเธอมายิงมันแล้วจะกลัว
มาเลยแม่
โอ้ย
โอ้ย
ตายแน่ๆเลยฉัน
ตะกั่ว
โดนไฟมันโดนไฟ
โอ้ ไม่จริงอ่ะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ
โอ้ยตาย เอามาเลยเอามาเลย
โดนจนได้นะคะ โดนตายตายไปเลยค่ะอีดำขามึงตายไปเลยค่ะอีดำมึงไม่ต้องมาเกิดค่ะเหลือเพื่อนคนเดียวนะ
เอ้า
อยู่ตรงนี้เลย
คะเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเหลือสองตัวโอ้ไม่จริงวิ่งโอ้โอ้
โอ้โห